เกิดอะไรขึ้นกับโก๊ะตี๋ ไบรท์อ่านแล้วอดห่วงไม่ได้ โก๊ะตี๋ร่ายยาวความรู้สึก ไบรท์ส่งกำลังใจ สำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋อารามบอย หรือว่าเจริญพรอ่อนละไม้ เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ปัจจุบันอายุ 42 ปีแล้ว โก๊ะตี๋เป็นคนจังหวัดอ่างทอง จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็ก ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าโก๊ะตี๋ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้า ไม่มีแรงจูงใจที่อยากจะไปต่อ โดยโก๊ะตี๋ระบุว่า เอาจริงๆเลยนะ มันเริ่มเบื่อจริงๆแล้วแหละ ตอนนี้ไม่มีแรงจูงใจอะไร ที่อยากให้ไปต่อเลยจริงๆนะ หลังจากนี้ต่อไปไม่ว่าคำพูดใดที่หลุดมาจากปากของหนู อยากให้รู้ว่ามันคือความจริงที่อยู่ข้างใน #ฝันดีครับทุกคน งานนี้ทำเอาพิธีกรอ่านข่าวอย่างไบรท์พิชทันอดเป็นห่วงไม่ได้ เข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่งกำลังใจ โดยไบรท์เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า ส่งกำลังใจก้อนใหญ่ๆให้พี่โกะนะคะ กอดๆค่ะ ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าขอเป็นกำลังใจให้กับโก๊ะตี๋ด้วยนะคะ ขอให้ผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ